บัดนี้วันที่ สาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบสาม ของการสวดมนต์ ข้าพเจ้านายไพวัน น้อยรักษา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพุตโต คุณเนหิทรมาโนทานิปารมิหิจาทิสติยาวะชีวังอาหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมณิราชสาสุนันตุสักขมุขทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตระวุนตรุวนาคหเนเควัทุมมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชละธรวิสเมยขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนมการะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตคุณโยคาวสัพปวตัง อสุมิตยามหิปิตเทวยถาติทันเท เอกังวินาตทิตาเลสัมมาสัมภเวนะโลเกกถาจิจาจิเลนะจาปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอติทุทัสสัทถัง วินยูหิปันทิตาชเนหิวิชัญญรูปัง โลกามิเกหิจิกถันจุปรัปปนียังเกสันจิสุทูวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสัมมุปัสสตังมนสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญัตถิกานมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขสรนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสมราโสธนะสิทธิยาจา สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียัง นาเมหิจาปิสรนังคมนิยะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ ลัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมจาปิสัสสตังสุปสันนจิตตา ตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจา ปุญเยนะตัฏฐสุขเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสุธาปิสุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมวินิยามหิปมาณภูโต โลกุตตลาภิสัมมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโล แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหัมมาลาปกาโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มาลสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิลาสานามามีโลกัสนาทันจวินายกันจา ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยตัสสัทโธทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมทรสธารีสาตาวโหสันติกโลสุจินโน ธัมมังวรันตังเสลสานมามิโมหปทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาปูปกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจาสวาคาตธรรมังวิทิตังกโลติ สังขังวรันตังเสลสานมามิพุทธานุพุทธังสมเสรสิทธิง ตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนะโมกาละอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวเตนิทา นะโมมหาสังกัสสะปีวิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตยารัตถสารัตนตยสสะตุกัง นะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปี นะโมกาลปภาเวนาวิคัจฉันตุอุปทวา นะโมกาลานุภาเวนาสุวัติโหตุสัพพทา นะโมกาลสเตเชนาวิธิมิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจา อาทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทโหสิ อายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัมเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจา ยันนุนะมะยามปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อาทโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมันชิตังวาพะหังปัสสะเรยะปัสสะริตังวา พาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อาทโขตาเทวตาภควันตังพิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสี มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคตามหาอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติ อาทโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุ สารถีวเนตานิขเหตวาอินทริยานิลาคันติปันติตาติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปริคัง อินทขีลังโอหัจจามเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาทโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อาทโขภควาภิกขุอามันเตสีเยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตานทัสนายะภิกขุสังคัญจา เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยถาปิไมหังเอตเรหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตเรหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรถภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตทโวจา สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิลิขพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวาสัลลีนาโลมหังสาพิสัมพโน โอทาตมนัสสาสุทาวิปสันนมนาวิลาพิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเว ตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเต เทวกายาภิกันตาเทวิชานาทภิกขโว เตจะอัตปมะการุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตระหุยานังอมนุสานทัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหสังอัฏสตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสานมัทสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสพาพุตาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวกิตวานจักขุมาตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากาปิวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อิเจเตสรัสสสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง กุมพิโลลาชไคโกเวปุลลัสสานิเวสนัง พีโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิลุปาสติ กุมพิโลลาชไคโกโสปาคัสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทตะรัตโถปสาสติ คันธพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามงภิกขุนางสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหภารา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามงภิกขุนางสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามงภิกขุนางสมิติงวนังอุตลัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามงภิกขุนางสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารัตโถทักขิเนนวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิโรปโขกุเวโรอุตลังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสามันตาจตุโลทิสา ทัตทัลละมานาอัตถังสุวเนกาปิรวัฏวา วะเนกาปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจากินนุมันทุนิคันทุจาปานาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจมาตริจิตตะเสโนจคันทโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจาสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัฏสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทัมมานาภิกามงภิกขูนางสมิติงวนัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตชกา กัมพรสัตราอาคูปายาคาสหยาติพี ยามุนาทตารัฏฐาจาอาคูนาคายสสิโน เอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนามัชชปัตตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสีสุปันนโตเขมามกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณามกังสุพุทธัง ชิตาวชิราหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา พาตาโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจาปหาราโทนมุจีสห สัตตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุง สัมมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทาเสเตทัสธากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามงภิกขุนางสมิติงวนาง เวนทูจะเทวาสหารีจะอสุมาจะ ยะทุเมยมา จันทัสโสปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยโสปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานาคตานิปุรักขิตวาอาคูมันทาวราหกาวะสูนังวสโวเสโถสโกปะคาปุรินทโท ทาเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามงภิกขุนางสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชรามัคคีสิกขาริวะ อริธกาจโรชาจาอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจาอจุตาจาอเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทาเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามงภิกขุนางสมิติงวนาง สามานามหาสามานามานุสามานุสุตมา ขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาโคหรโยเทวาเยจาโรหิตาวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทาเสเตทัสธากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามงภิกขุนางสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สัทธามัตตาหาลคชามิสกาจยสัสสิโน ฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามงภิกขุนางสมิติงวนังเขมิยาตุชิตายามากัตกาจยสัสสิโน สัมพิตกาลามาเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานาลติโนอาคูอาถาโคปรินิมิตาทัเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามงภิกขุนางสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหะ ปะวุฒชาติมัคขีลังโอคตินนามนาสวัง ทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะสิตาติตัง สุพมมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมาโรติโสจาโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพมมโรกานังมหาพมมาพิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโส ทัสเสถะอิสราอาโคปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาละเสนาอภิกามิปัสสกันหัสสามันทิยังเอถะคันหัตถพันธถาราเคนะพันธมัตถุโว สามันตาปริวาเลธามาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตรมาหัจจาสรังกตวานเพลวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังพุทโธอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสเนละเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาทุภิกขโว เตจะอาตปมะการุงสุตวาพุทธศาสาสนัง วีตะราเคหิปกามงเนสังโลมัมปีอินทิยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปุญจันจะปุญชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิโลปเทสวาโสจาปุเพจกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสจันจะสิปัญจาวินโยจะสุขสิกิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจายาตกานันจะสังฆโหอนาวัชชานิกัมมานีเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวรติปปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คาลโวจานิวาโตจาสันตุทิจกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสตาสัมมนานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมาสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตาโปจะพรหมจริยัญจาอริยสัจจานทัสนัง เนพานาสัจฉิกิริยาจาเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยสสานกัมปติอาโสกังวิริชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานาสัพพัทธามาปราชิตาสัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นาโนสมังอธิตถาคเตนาอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขยังวิลาคังอมตังปณีตัง ยัทัชขาสกยมุนีสมาหิโต นาเตนะธัมเมนะสมติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาเดนเฮนะนิกามิโนโคตมัสสาสนามหีเตปฏิปตาอมตังวิไคหะ รัฏฐามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณิชันทานิพพันติทีลายทายัมปทีโป อิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ